ต่างๆมากมาย เด็กๆจงเรียนรู้ไป ครูในจะเอาใจใส่ ให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน เรียนรู้อย่างสนุกสนาน
สวัสดีงามๆนะคะทุกคนวันนี้นะคะ คุณครูมีเวลาว่างนะคะ คุณครูก็เลยมาอ่านนิทานพาทุกคนเรียนภาษาอังกฤษแบบสนุกๆกันนะคะ ถ้าช่วงไหนคุณครูว่างคุณครูจะมาอัพให้บ่อยๆนะคะ แต่ช่วงนี้คุณครูรับงานเพิ่มแล้วนะคะ คุณครูก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลานะคะ ก็เลยเราก็เลยจะมาเรียนกันแบบสนุกๆ ถ้าใครอยากเข้าไปก็มีหลายคุณครูอัดไว้เยอะแล้วนะคะ ก็ตามไปฝึกไปดูไปทำไปร้องไปฟังกันนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ Hello little fish. Hello little fish ก็คือสวัสดีจ้าเจ้าปลาน้อยนะคะ Hello little fish. Hello, I am little fish. สวัสดีจ้า ฉันคือปลาน้อยนะคะ Swimming in the sea ว่ายน้ำนะคะว่ายอยู่ในอยู่ในทะเลนะคะ I'm off to meet my fishy friends. ฉันกำลังจะไปหาเพื่อนปลาของฉัน Come along with me. มากับฉันนะ ตามฉันมานะคะ Come along with me นะคะ Hello, hello, hello fish. Hello, hello, hello fish. Red, blue and yellow เห็นไหมคะ Fish, red, yellow, blue fish นะคะ แดง ส้ม และแดงฟ้าแล้วก็ส้มเออสีสีแดงฟ้าส้ม แดงฟ้าแล้วก็เหลืองนะคะเด็กๆ ปลานะคะ Stripy fish. Stripy ก็คือเป็นลายๆนะคะ Spotty fish ก็คือที่เป็นจุดๆๆนะคะ Eel fish. Oh oh eel fish, sorry. Elefish. Elefish ก็คือหน้าเป็นเหมือน elephant นะคะ Elefish ก็คือหน้าเหมือนปลาเลยนะคะปลาช้างนะคะ แล้วก็ jellyfish. Jellyfish. Oh, this one เนี่ยขอไม่ใช่ jellyfish นะคะ คุณครูตาไม่ค่อยดีแล้วนะ Shellyfish นะคะ Shellyfish ก็คือปลาที่อยู่ใน เปลือกนะคะเขาเรียก hermit crab นะคะ เหมือนปูนะคะ ปูที่ต้องหาหาบ้านนะคะ อย่างนี้แต่ว่านี่เป็นเกี่ยวกับปลานะคะ Hello eye fish eye fish ก็คือปลาที่มันมีมีรูปร่างเหมือนตาเลยนะคะ Hello eye fish แล้วก็ shy fish shy fish ก็จะแอบอยู่ใน reef นะคะ ก็คือพวกปะการังพวก seaweed นะคะ seaweed สาหร่ายนะคะ seaweed นะคะ fly fish and sky fish fly fish ก็เหมือนเหมือนเหมือนเครื่องบินเลยเห็นไหมคะ ก็จะมีปีกเหมือนเครื่องบินเลยนะคะ fly fish ก็คือปลาบินได้นะคะ แล้วก็ sky fish fish ก็คือปลาที่เหมือนท้องฟ้าเลยนะคะ เห็นไหมคะ ก็จำง่ายๆเลยเห็นไหมคะ Hello lovely mommy fish พร้อมกันสิคะ Hello lovely mommy fish ก็คือจะทำท่าเหมือนกันไหม Hello mommy lovely fish นะคะ ก็คือ สวัสดีค่ะ คุณแม่ที่น่ารักปลาคุณแม่ที่น่ารักนะคะ Kissy kiss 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 นะคะ How many fish ปลากี่ตัวปลาเล็กกี่ตัว one two three four five six six นะคะปลาเล็กนะคะปลาเล็กกี่ตัว five six นะคะ ก็คือหกนะคะ six I say hello to lot of friends ฉันสวัสดีเพื่อนเยอะๆเลย หลายคนมากเลย หลายตัวมากเลยนะคะ There one more thing to do. Pull a funny face like a fish. ทำหน้าเหมือน fish ทำยังไงอืม <laughs> โอเคนะคะ จบกันแล้วนะคะ เราเรียนเกี่ยวกับสีกันใช่ไหมคะ งั้นเรามาร้องเพลง Rainbow กันนะคะ เพราะ Rainbow ก็จะให้เราเรียนรู้เจ็ดสีนะคะ เราจะเริ่มกันเลยนะคะ Red and yellow and pink and green ก็คือ red แดง yellow เหลือง pink ชมพู green ก็คือเขียวนะคะ Red and yellow and pink and green purple and orange and blue ก็คือ purple ม่วง orange ส้ม blue ก็คือสีฟ้าและสีน้ำเงินนะคะ พร้อมกันอีกครั้งค่ะ Red and yellow and pink and green purple and orange and blue. I can sing the rainbow, sing the rainbow, sing the rainbow too. โอเคนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ Good night. Let's bed. Bye bye.
ต่างๆมากมาย เด็กๆจงเรียนรู้ไป ครูในจะเอาใจใส่ ให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน เรียนรู้อย่างสนุกสนาน